สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม NonNGT นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม eFootball 2026 นะครับ นี่แล้วก็มาอยู่กันใน part ที่ 24 นะครับ โอเคครับ มา part นี้เราก็คงเปลี่ยนแผนการเล่นเป็น 4-4-2 นะครับ นี่หน้าคู่เลย ผมก็ลองเล่นครั้งแรกนะแผนนะไม่รู้จะเข้ามือบ้างก็ไม่รู้ครับ โอเคมา แข่งเลย เจองานเดือดได้สเปอร์ แม่งไอเกมนั้นก็เทียอะไรว่าเสมอไป1-1ครับ โอ้โห แล้วช่วงนั้นเกมเราสะดุดเลยฟอร์มอ่ะอาจจะเกมนี้เราจะมาถล่มมันให้ยับคาบ้านครับ เกมที่แล้วมันเสมอในบ้านแล้วอ่ะ แต่ เกมนี้มันจะ
So hello and welcome to what has turned out to be a truly gorgeous afternoon.
ย่อยยับคาบ้าน มา
The sun beaming down on the stands and broad beaming smiles all around us.
หน้าคู่อ่ะลอง ของใหม่อ่ะเดี๋ยวก็รู้ครับ หรือเดี๋ยวก็รู้ว่าจะ ผมจะแพ้ ป่ะ
The mood has soared, and so indeed has the expectation of both teams.
โอเคเอ็ม บัปเป้มา ปึ๊บ ไอ้จิบหายมึงส่งอะไรเนี่ย
I'm Peter Drury, and here with me in the shoots!
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิบหาย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนเปิดตั้งแต่2 นาทีแรกอะบ้าไปแล้ว
An extraordinary start!
เดี๋ยว
Breakthrough in next to no time.
ไม่ได้ละ หน้าคู่เรา
Well, talking about stepping things up from the off, that's how you start a football match.
มันไม่ได้ผิดที่แผนนะมันผิดที่ผมไม่แหละส่งเข้ากลางแต่มะเขืออะไรวะ
Wonderfully smooth, smart and slick.
โอเค
Well, I was impressed with both the movement and the pass, both causing lots of problems for that defence.
โด แม่ วิคาริ โอ ไอหา ชีวิตจริงก็เซฟเดี๋ยวเวลาเจอ แมนยูในเกมมึงอย่าเหนียวมากนะ
So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated.
โอเค ตัวฮวิตเก็บมันได้ เอ็มบัปเป้แก้ตัวหน่อยพลาดไหมแก คาร์เกอร์ตามไม่ทันหรอเว้ย
That's a good run down the left.
เฮ้ยแม่งตามติดว่ะเปิดไป
Crosses it in here.
โอ้โหนี่ เปิดหรือยิงวะ
Keeper gets his hands on it.
เฮ้ยเราต้องรีบตามให้ทันนะท่านผู้ชม อย่าให้แม่งนำครึ่งแรกได้ 1-0 นะไม่งั้นเกมเราลำบากเสมอก็ได้เสมอไม่ติดครับ แต่ชนะก็ดี
Sesko. Oh, he's bustling through here.
อุ้ยโอ้โหแม่งเบียดอ่ะโอ้โหยิงผมยิงไม่ได้เลย
João Palhinha, and the pass is intercepted.
อุ้ยอ้าวสวย ใครดักบอลทีมเบอร์ดักบอลหัวแตกอ่ะ
Kessié.
อ้าวตอกส้นมาสวย
Nice sequence of passes this.
ยิงดิสวยดิครับโอ้โหกูตามมาเลยเว้ย
Sesko! It is a fantastic goal!
เชดโก้จัด ให้
Sumptuous finish, an absolute joy!
ให้ดูภาพช้า ครับ การต่อบอลแบบ อะไรยุคคลาสสิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
And the lead lasts no time at all!
นี่
Yeah, and analysis of the goal should take a back seat to the importance of a committed reaction.
เอาว่ะ หน้าคู่อย่างนี้เชดโก้ รุ้นไอ้ดี นะครับ รุ้นดาวทางบวง คู่พี่โด
This is wonderful to watch.
อย่างนี้ยูเคเลสเราไหมอ่ะ
Well, I don't want to be overly harsh on the defensive side of things here, Peter, but the build-up was so slick and executed with such quality.
ไอ้นั่นเด้อ สำรองยาวมา เอา
It made life just that bit too difficult for them.
อีนี่สวย โอ้ยเตะอัดไข่พาเมอร์มาพาเมอร์โชว์ผลงาน
That has certainly made things interesting.
หน่อย นี่
Well,
เอา
there's For you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback,
เฮ้ยชิบ หายหลุดอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เตะออกเลย
and this is thoroughly merited for me.
เกือบท่าน ผู้ชมเกือบอะ
Now they can go one better, possibly.
ไม่รอดอะ ใจหายใจความ โอเคเอ็มบัปเป้
Mbappe.
ผิวอยู่แล้วครับได้อยู่
Oh, good play on the left-hand side here.
ขาการเลเกอร์ตามไม่ทันเลย เว้ย กระชากไป
He's found a way through.
เปิดด้วยหน้ามีแต่สูงสูงโอ้โหเตะติด
It's a loose touch and the ball is anyone's.
ใครอีก โอเค ส่งให้ใคร หาเซตมา โอ้ยมาไม่ออกหลอกทีนึงโอ้โหหลุดจับหลุดเก็บออกหลัง
Oh, the movement is slick, the speed is slippery.
เฮ้ย
The defence, though, able to hold on this time.
ชิบหายละ หุ้ยตอกส้นมาเหนือชั้น สเปอร์ไง ใครเนี่ย ไม่รู้จักครับ
Oh, he wasn't being taken in by that trickery.
แม็กไว เอ็มบัปเป้ไปหาไม่ไป
And here's Solanke.
โอลิเวอร์คาน
Simons.
โอ้โหแล้วเจอแม่ง
Kahn claims cover.
โคตร สวยอ่ะเอาไม่คว้างอีกไม่คว้างเฉยเลยเฮ้ยเอาชิบ
And the keeper's given it away.
หาย เจอสเปอร์ไปแม่งอดกิน clean sheet นะครับ
Midway through the first period, and it's looking quite a game here.
โอเคเปิดมาไม่ได้เรื่องอย่างครับ
Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look.
โอเค ซิมอนเหรอ
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
ไอซิ มอนแม่งยิงเราใช่ป่ะ ตอนต้นเกมครับ เตะอัดแม่งไงเค เซ่
And here's Xavi Simons.
พับสะสวย เคเซ่ดักบอลได้สกัดได้
You have to say that was an exemplary tackle.
สโตฮวิท เอ็มปัปเป้มา
Stopped him dead in his tracks.
โรนัลโดออกส้นมาสโตฮวิท
Now it's Stojkovic.
ไปหาโคพาเมอร์โอ้โหหลุดมันอย่าง นี้
Palmer has it out wide and in space.
ใส่สกอร์เราได้เลยบอกเลยอ่ะ
Shot a goal!
โอ้โหใส่สกอร์
They've got to be quick to recover this.
ใส่รอบหลังแล้วกันรอบนี้อย่าเพิ่ง
Oh, he's been caught napping.
เปิดไปหา เช็ดโก้โอ้โหเซฟ
Drives it in. Big header! Now, who's going to be first to this?
นี่ หานี่แม่งเซฟเก่งจริงๆครับ
Oh, not this time, but a lot of applause for the thought.
ตั้งแต่ในชีวิตจริงอะท่านผู้ชมที่ มันเจอกันอะ ที่แมนยูเจอสเปอร์แล้ว
Yeah, it's very well timed. A delivery like that with the right amount of pace and whip can be a nightmare to defend against.
ใครโดนใบแดงอะไอโรเม โร่ครับ ไอหานี่แม่งก็ เซฟที่หาได้หลังบ้านอะ เช็ดโก้ ไม่ได้ว่ะ
Xavi Simons attempts a clearance.
สวยโซลันกี้ก็โซลันกี้เถอะ
Looking to play him in.
ยิงท่าแต่ท่ายาก
He slings it in.
โอ้โหโคพาเมอร์เฮาเซน
And he's taking no chances there.
โรเมโร่ เละบอกได้เละครับ
All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it.
มันต้องโดนเตะมุมสักลูกอะ หน้าเรามีแต่ สูง
And the keeper beats it away. Fired deep towards the back post.
โอ้ โห เปิดแม่งบล็อกออกมาอย่างเดียว
And he thumps it clear.
เลย ไอ้เคเซ่ใจเย็นไปหาทิมเบอร์ไป
Looking for options for movement.
เปิดไปหาโรนัล โดโขก
Crossed in once more.
ตั้งกับ เฮ้ยชิบ โอ้ย
Gallagher with the clearance. It's a pretty loose pass.
สวยเรา นี่เราจะ
Mbappe.
พลิกสนามบุกเลยใช่ไหมโอเค
Played out wide.
เปิดไปหาเช็ดโก
Timber's cross.
้
Tries to get it clear.
ยิงโอ้โห
Chance, surely!
เป้
And that is certainly not what he had in mind.
นี่ผมสะกดแค่ติดเดียวนะ
Yeah, but you only need to look across to the sideline to see what one makes of that, Peter.
ไอ้ ห่า รอซ้ายนั่นนะครับ น่าจะจับก่อนยิงก็ได้ผมผิดพลาดที่ผมอะ
Udogie. Sarr.
ใช่แล้วอุ้ยซีมอน
He's picked his way through.
ผิวเหรอ
Oh, he's defended very well against those tricky feet.
ฮะ ซีมอนผิว เหรออ้าว โวยวายนะครับ ไม่แต่ฟาว
Nothing wrong with that tackle.
โอ้โห
Ball won cleanly.
ทิมเบอร์ อ้าวซิมอนเสียบแม่งสักทีไหมเนี่ยโอ้ยชิปชิป
He's shifting through the gears here.
ชิป
That's positional gold, the utilisation of space.
เสียบ สวยครับ โคพาเมอร์ผมลืมเปลี่ยนเบอร์เสื้อว่ะ
That is a jarring tackle, but apparently nothing wrong with it.
สงสัยฟอร์มไม่มาเพราะ ใส่เบอร์6 ครับ โอ้โห
Now it's Cristiano Ronaldo.
จ่ายเทดิก
Nice interception.
สวยเคเซ่ตักมาได้
His positioning was spot on.
โคพาเมอร์ อ้าวสวยทิม เบอร์
There will be 1 minute. The final seconds now.
สวยเชโก้ พลิกบอลกลับเอาสวยพลิกบอลสวยเอา
Well, now here's a good battle, bicep to bicep.
ไปหา ใครน่ะอ้าวหมดเวลาเฉยเลย
Knocks it out wide.
กำลังบุกนะครับ
And that'll be the last act of the first half.
เนี่ยซีมอนยิงนาทีที่ 3บอกว่า
Nothing to separate the two teams at half-time.
โอเค
They've both given it a really good go, and they head into the break
ยัง 1-1 อยู่ ช่วงหลังอาจจะ เกมเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
all square. Reflections on the first half?
Manchester United will be pretty happy with the way they've performed so far.
โอเค ฮาวเซนเอ็มบัปเป้มา
They remained calm after going behind, and they were able to raise the intensity, get their equaliser.
โอ้ย turn ไปหนึ่งทีครับ เนี่ย turn มา ติดเขาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียเกมเปลี่ยน
So this isn't
จริงๆนะจะโดนยิงอ่ะ
That's a really... And Solanke!
โอ้ยทลังกี้
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
พี่แกกะจะ ยิงจากมุมนั้นนะครับ
The timing of the pass and run is exquisite.
แม่ง โอกาสน้อยนะ แต่มันก็กล้าเสี่ยงครับเอ้ยให้มันกล้าเสี่ยงดิ
Up towards the front line.
ตามสไตล์นักเตะครับเอ้ย
Oh, can he get onto this?
นักเตะมันคงแบบนั้นน่ะกล้ายิง อ้าวโคพาเมอร์ pressing ครับ
Udogie
pressing
back towards the middle.
ในเกม
Sarr.
เริ่มเปลี่ยนแล้วนะตอนแรกๆเรา
João Palhinha.
ยังพับเกมบุกมันอยู่เลยนี่เราจะโดนมันบุกอะ
Solanke. And it's Gallagher. Now it's Odobert. And it's Gray.
ชิบหายแล้ว
Odobert.
สวย เอ็มบัป เป้ไปแล้ว
Odobert is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
จรวดทางเรียบโอ้โหไปได้บอลไม่ถึงครับ โอ้ย
And here's Solanke.
ชิป ชิปโอ้โห ปั่นน่ากลัวอยู่นะ
And he was there to get a vital touch.
แต่ไม่ผ่าน โอลิเวอร์คาร์แล้ว
Oh, he's really looking like he's on the very top of his game here.
ครับ หนึบ เหนียวมากครับบอกเลย
He's in plenty of space here.
รู้ไหมเพราะ อะไรครับ ไม่อาบน้ำ
And he's in on shapes to shoot!
เฮ้ยปั่นโค้งโอ้ยเฮ้ย
Oh, the ball's run loose here.
ไอชิบหายมันจะหนึบอีกแก
Well, he got rid because he was under pressure.
ไอ้ เหมือนลาย่า ผมลองย้อนมาดูคลิปเก่าลาย่าแม่ง เกมที่แล้วนะครับที่เจอนอนนะลาย่าแม่ง MVP แล้วเว้ย
Udogie.
โอ้โหไอ้นี่แม่ง ถ้าเสมออะแม่ง
Sarr
MVP ครับ
set out on goal so far.
ถ้ากูแพ้เนี่ยเอ้ยถ้าผม
That pressing is so good.
แพ้เนี่ย
It's nice and early.
แม่ง
Kessié,
สุดยอดจริงๆ
the most accurate pass.
สวย มา แต่รูปเกมเราทรงดีนะ
Now it's Stojkovic. Stojkovic going face-to-face with his great run.
หลุดดิ
Takes a shot!
โอ้ยโอ้ยอีโดไอ้เหี้ย
That wasn't far away.
ไอ้ห่าจอยิงไม่เข้าครับ อ่ะคัสดูคัสซิ่งหน่อยก็ได้นี่โอ้โหนี่คิวเลือกพาร์ทสวยๆนะโอ้โหภาษาไม่ออกข้างแล้วยิง ไอ้เวรเลย
Manchester United have their third corner.
ต่อไปต้อง ถึงหน้าที่ของโยเคเลสบ้างนะครับ โอ้โหเปิดไปหาเอ็มบัปเป้ หุย
And the finish!
โอ้โหนึบโอ้ไอโดไอเหี้ยไม่ล้ำ หน้าด้วย
And now a sudden chance to counter.
ไอโดเฮ้ยแต่เชตโก้ไม่ฟิตนี่มาเอาเชตโก้ออกแล้วกันครับ ไอโดมึงยังโชคดีนะมันได้เล่นต่อ โอเคเปลี่ยน2ตัวก่อน ไอเวนไอ้จ่อจับบอลออกเลย
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
ชีวิตจริงนี่ด่าแหลกนะครับ โค้ชเปลี่ยนออกตั้งแต่แรกอะ
Gray. Odobert.
เพราะแรกผมว่า
Manchester United are, of course, in a position to go to the bench should the need arise.
เป็นเพราะผมมา ป ฏิกิริยา ไม่ทันครับไอ้เหี้ยผมนึกว่าตอนแรกผมคิดว่าจะ รับหน้าได้แม่งไปยืนอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้
Now Udogie.
แต่ ถือว่ายืนดีอะยืนให้บอลตกมาหาตีนได้ครับ แต่แค่
Kessié was in no mood for any of that.
ผมสัญชาตญาณไม่ทันเฉยๆ
Palmer going full steam down the flank.
พาเมอร์
Oh, that's really good play on the right.
เปิดไปหาโดกัน
He's driving forward.
โอ้โหเปิดนี่เปิดใช่ไหมเนี่ยไหน วิคาริโอเซฟไป5
That's the keeper.
ครั้งอะ หนึบจัดอะวิคาริโอ อุ้ยโอเคเคเซ่เก็บบอลได้ โอเค
Now it's Cristiano Ronaldo.
โอ้โห สวย
Kessié. Cristiano Ronaldo. And that's been intercepted.
ไอยูเค เลส
That's just playing it safe and simple.
ไม่เหมาะกับเลี้ยงบอลนะครับต้องจบสกอร์ ผมก็ติดลงติดเลี้ยงอย่างนั้นแหละอ้าวคุณย่า มา
Gets into some space.
ลูกเนี่ยเสร็จกูครับบอกเลย
Stojkovic. There's the shot!
โอ้ยเ สร็จผม
Decent enough try.
ก็บ้าแล้วครับ
Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort then.
ไอ้เวนยิงออกอีก ถึงเวลาเปลี่ยนตัวแบบครั้งใหญ่มา ไคฮาวัตมาไคฮาวัต เอาแทนสโตโควิชไป กับ เบเนโดซินวา เราต้องการตัวลุกเพิ่ม แล้วอีกคนหนึ่งขออนุญาตเป็นเอมโบโม่แล้วกันนะบูโน่พักงานก่อน ดีไหมเนี่ยหรือว่าคาริคาร์ดีวะ อยากลองเล่นคาริคาร์ดีวะครับฟิตหัวตั้งดี เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน
Couple of changes then in quick succession.
โอเค อย่างน้อย ชนะก็ได้หรือว่าเสมอก็พอ แต่ชนะดีกว่า
Udogie.
เพราะว่าเรา เส้นทางลุ้นแชมป์ครับ
Sarr.
ไอ้สเปอร์มันอยู่ที่8แต่มันก็แบ่งคะแนนมาให้มั่งก็ได้ โอเค
And it's Joao Palhinha.
สวย เฮ้ยเอาแล้วหลุดอะคุณย่าแม่งเพิ่งลงมาด้วยครับ
Driving forward. Matheus Cunha.
โคตรฟิตอะ
Good purposeful running this.
โอ้โหจ่ายไ
Well read, and the danger is averted.
ม่หลุด
Oh, there's a probing ball. Gallagher.
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
โอเค อ่ะสวย ครับสวย ไม่ชื่ออะไรไม่รู้ ผมเรียกมั่วครับ
is filled.
เอาซินวา
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
อุ้ยโย เคเลสสวย
Chance!
ลำหน้าไอเวน
Sticks it away!
Oh, that's not going to count. And we go again.
ผมว่าได้ไอ้ ไม่หลุดง่ายครับล้ำ
Yeah, the assistant did have his flag up.
หน้า
The referee seemed to spot it late, though.
โอเค
Nevertheless, the right
เสียงแม่งปี๊ดเลยครับท่านผู้ชมได้ยิน ไหม
A moment's uncertainty there, but it is the right call.
แม่งปี๊ดมาเลย หัวจะปี๊ดตามน่ะ เอาแม็กควายโอ้ย อะไรแม็กควาย
João Palhinha.
เฮ้ย ชิบหายเลยคาริการ์ดหลุดอะ
It's a sharp little ball here.
เฮ้ยเฮ้ย
He's had a shot!
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยโอลิเวอร์คายังหนีบอยู่ครับ
Oh no, that could be a costly miss.
ไม่พลาด ง่ายๆอะบอกเลย
Well, we could be headed for a scenario in which next goal is the winner.
ไคฮาเวิร์ด
That chance could have been it too.
สวย โคพาเมอร์
Now it's Palmer.
โคพาเมอร์ โคพาเมอร์ ไปหาโดไปโขกตั้งมาให้โยเคเลสโอ้ โห
Not pretty, but it gets the job done.
พาเมอร์โขกไป
It's run loose here.
ยิง แม่งเลยครับ
Well seen, saw that coming.
อย่าติดอีก
That's great positioning. So good from him.
สวย หุ้ย สวย
No way through, so it's Cristiano Ronaldo!
ไอ้โดยิง หุ้ย โยเคเลส
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ไม่ทันครับ เกมที่แล้วก็หนึบเกมนี้ก็หนึบอีก
It's a good spell of possession, this.
แต่เกมที่แล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ลาย่าแต่ไอ้ วิคาริโอเหนียวชิบหายครับ
Cross deflected behind for a corner.
แม่งน้ำไม่อาบเลยอะ
All the big boys are set for this.
คนเปิดมุม ไม่มีเลยว่ะอะ
It's like land of the giants in there.
คุณย่า เปิดมุมได้นะไม่เอาคุณย่ามาวะ เฮ้ยชิบหายโดนสวน
I think we might be done here, Peter. I don't see there being enough time for them to try again.
บ้าไป แล้ว แมปไม่เห็น อีก ใครยืนตรงไหนมาวะ สวย
No, that's been intercepted. Palmer.
มีต่อบอลสั้นนะครับนี่
Havertz.
เท้าซ้ายทำงานระบบเท้าซ้ายทำงานนะครับ
Now that looks a decent ball.
มา พี่โด
This is Ronaldo.
โรมาริเอ้ยช่วยโรเมโล โรมาริโอเหรอ
It's Matheus Cunha. Oh, it's played into the area.
แล้วก็เปิดยัดเข้ายัดเข้าอย่างเดียวฮะ
Udogie attempts a clearance.
เฮ้ยชิบหายละ
Xavi Simons.
ชิบหายละไอ้ยังแม่งยังบอลยากอย่างนี้
Now it's Solanke.
โอ้นึกว่าจะโดนยิงครับ
Havertz.
โอเค
And he's cleared it out of harm's way.
โอ้ย ไม่มีทรงจะชนะว่ะตานี้ เอาชิบหายส่งให้เขาอีก
Pass surprised everyone, and not in a good way.
เฮ้ยตัด เกมก่อน ชิบหายแล้วโอ้ยรอดครับ
Added time is up,
โอ้ย 1-1
and there goes the whistle.
โอ้โห เนี่ย
A draw and
ท่านผู้ชม เชื่อไหมไอ้เหี้ยไอ้วิคาริโอ
a highly unpredictable one.
MVP ครับ
Fair share of momentum shifts,
ไหนวะอ้าวชิโก้
highly entertaining until the very end.
MVP ได้ว่ะเนี่ย แต่เรตติ้งเท่ากันไงท่านผู้ชมดู ครับ
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
7.5 กับ 7.5
Manchester United can always take more positives from a result like this.
ยูเคเลส 5 โด 6.5 เลยเหรอวะ
Yes, there is some tidying up to do,
โอ้ย
but some real promise too.
ถือว่า เป็นอีกเกมนึงที่ เกมลุกแล้วก็ร้อนแรงนะแต่แค่จบไม่คมกันครับ
Just remains for me to thank Jim Beglin.
โอเค แต่ซิตี้โอ้โหชนะนอน 3-1 เลยเว้ย โอ้ยจีแล้วมาละ อีก2คะแนนครับ แต่ถ้าเราไม่แพ้แล้วก็ไม่เป็นไรโอ้โหแต่เกมหน้าเจอลีด นิ่มๆอยู่แล้ว บิ๊กแมตช์นิวคาสเจอแค่อะไรใหญ่ๆอะ นิวคาสเซิลซิตี้ ลิเวอร์พูลเชลซีเกมท้ายเลย <coughs> โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับ eFootball 2026 part นี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน part หน้านะครับ